ณ จุดนี้นะฮะสูงประมาณ 1,547 ครับเมตรนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ
วันนี้อิงอิงมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าประทับใจ เกิดจากความร่วมมือของชาวบ้าน และเจ้าหน้าที่ตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ภูลมโลหรือภูหลุมรู อาจจะยังไม่เป็นที่คุ้นหูของนักท่องเที่ยวนัก แต่หลังจากนี้อีกไม่นาน สถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งการสร้างสรรค์ที่แสดงออกถึงความปลองดอง และความร่วมมือร่วมใจ จากที่ทราบข้อมูลมาจากในอำเภอด่านซ้าย ท่านได้เล่าให้อิงอิงฟังนะคะว่า พื้นที่แห่งนี้เกิดจากการตกลงร่วมกันในการรักษาป่า ระหว่างเจ้าหน้าที่กรมอุทยานป่าไม้ องค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอนและชาวม้งที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง โดยการซื้อต้นกล้าต้นพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระเมืองไทย นำไปปลูกไว้ทั่วบริเวณประมาณ 1,200 ไร่ ในช่วงต้นกล้ากำลังเจริญเติบโตยังไม่แข็งแรงดี ชาวม้งจะขึ้นมาผลัดกันดูแล อีกทั้งยังได้ประโยชน์จากการใช้พื้นที่ระหว่างแถวต้นกล้า ปลูกกะหล่ำปลี เรียกได้ว่าดูแลทั้งผลผลิตของตัวเอง และดูแลธรรมชาติไปในตัว
จังหวัดได้พิจารณาเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ นะครับเป็นสถานที่ที่สามารถส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชื่นชมบรรยากาศ ไม่ต้องไปที่ไหนไกลครับ มาที่จังหวัดเลยนะครับ มาดูทุ่งซากุระบานนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้มาเยี่ยมชมทุ่งซากุระที่จังหวัดเลยครับ
และด้วยความสูงจากน้ำทะเลถึง 1,800 เมตร ทำให้สถานที่แห่งนี้มองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามของป่ากว้าง แนวภูเขา และแสงแห่งดวงอาทิตย์ที่น่าประทับใจทั้งยามแรกสัมผัสฟ้าและลาลับฟ้าเช่นกัน สำหรับผู้ที่สนใจมาท่องเที่ยว ชมความสวยงามของดอกซากุระที่ภูลมโล ทางเจ้าหน้าที่กระซิบบอกมานะคะว่า อดใจรออีกไม่นาน เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงเวลาแห่งการเบ่งบานสะพรั่งของดอกซากุระ แต่ถ้าหากนักท่องเที่ยวต้องการจะลองสัมผัสประสบการณ์ผจญภัย ในการเดินทางชิมลางก่อนแล้วก็ สามารถติดต่อขอข้อมูลได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอนนะคะ